รอยพระพุทธบาท
โอ้นี่รอยพระพุทธบาทครับ
วัดนี้ก็สร้างมาได้ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นวัดยังไม่ได้มีอะไรสักอย่างเลยอาจารย์ก็เดินทางมามา หาสถานหาสถานที่สร้างวัด
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่หลังพระใหญ่นะครับ โอ้ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะท่านอาจารย์ เรียกมา ถ่าย มาดูว่ากำลังทำอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับที่ได้ยินเสียงอยู่นั้นนะครับ เราจะเดิน ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ควัน กำลังทำอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปถามอาจารย์ ว่าเพื่อนกำลังเฮ็ดหยัง ตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำผาจันนะครับ พอดี อาจารย์ นมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
พระอาจารย์เพื่อนเฮ็ดหยังครับนี่
อ๋อตอนนี้กำลังสร้างรอยพระพุทธบาท
เหรอครับ
รอยพระพุทธบาทจำลอง
อ๋อครับ
ที่วัดถ้ำผาจันทร์
เริ่มทำในเมื่อไหร่ครับนี่
เริ่มทำได้สามวันที่สามนี่แหละ
อืมครับ
เริ่ม
วันที่สาม
อ่าวันที่สาม อืมวันแรกก็ได้
อืม
นิดๆหน่อยๆวันที่สองวันนี้เป็นวันที่สาม
วันที่สามเนาะ
เออ
อ๋อนะครับ อาจารย์อยู่วัดนี่รอยพระพุทธบาทนี่จะมีจักหม่องแล้วครับ
ก็เอ่อที่รอยในสลักหินอยู่คือมีที่เดียวที่เดียวนี่แหละ
นะครับ
มีหมองเดียวนี่แหละอืม
เป็นการแกะสลักในหินเนาะครับ
ใช่ใช่เป็นการแกะสลักในหินเลย
ก็เรียกว่าแกะสลักหิน
อืม
โอ้
รอยพระพุทธบาทจำลอง
ต้องใช้สร้างพิเศษเลยเลยนี่
อืม
นี่ครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
เออไปดูไปดูใครจะร่วมบุญด้วยก็ได้อืม
ครับ
มาทำบุญที่วัดถ้ำผาจันทร์เลย
ท่านผู้ใดที่จะ ร่วมบุญเนาะพระอาจารย์
เออได้ได้ได้
โอ้ครับบรรยากาศ
กันคุ
เหตุการณ์สงบ
กันคุกันโก
เนี่ยนะครับ ไฟต้องใส่ไฟตรงหลังพระ
อืม
ดีมีไฟเนาะ
เป็นไป
ทีมช่างเพื่อนก็มีอยู่สามคนนะครับ
คนเดียวคนเดียวอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่
ฮะ ผู้ช่วยบ่ ผู้ช่วยเนาะช่างช่างคนเดียว โอ้หินหินอันนี้คือเป็นสีนี้ครับเขาเอิ้นหินอย่างนี้
หินทรายขาว
หินทรายขาว โอ้อาจารย์คือเลือกบ่องไก่ขักแท้ อืม
เพื่อจะได้ สร้างรอยพระพุทธบาทตรงนี้ที่นี้
อืมครับ เริ่มต้นมาสามวันแล้วเนาะช่าง
วันที่สามแล้วในวันที่สามแล้ว
ช่างอยู่บ้านไหนนี่ครับ
ช่างอยู่อำเภอเขาวงครับ
เขาวงบ่
ครับผม
โอ้
อยู่บ้านชมปอย
บ้านสมปอย กำหนดจักมือครับแล้วนี่
งานอันนี้กำหนดบ่ได้ครับ
บ่ได้เป็นบ่ครับ
เป็นงานศิลปะเหรอมันกำหนด
มันศิลปะเนาะโอ้
ว่าสิแล้วก็บ่แล้วเด้
ตัดตัดเยีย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 ตัดตัด
ตอนนี้คือคือแต่งให้มันเรียบบ่ได้แต่จะแก้ลายไปนี่
เดี๋ยวเราจะมามาขึ้นลายไปเลย
เออขึ้นลายขึ้นลายบ่เกินสิบมื้อนะเพิ่นว่าบ่เกินสิบมื้อก็ว่าได้
อ๋อครับ บ่เกินสิบมื้อ
อืม
สิบได้สามวันละ
เออ ถ้าเกินสิบวันถ้าเกินแล้วก็ไม่ได้ขาดทุน
ขาดทุนบ่
ขาดทุน ช่างขาดทุน
อ๋อทำ ทำอันนี้ประจำเลยบ่ช่างหรือทำทำแค่อันนี้บ่หรือ หรือเหตุเกี่ยวกับอย่างครับ
อันนี้ เป็นอะไรครับอาจารย์อยู่ข้างล่าง
ไปทำจะมีจะทำอย่างเป็นแดดปั้นรูปปั้นหอยแกะสลักสลักเปลี่ยนได้หลายอย่างบอก
อาชีพอาชีพของเจ้านะอาชีพรักของเจ้า
เออ
แกพระพุทธรูปครับ
แก้พระพุทธรูป
เออ
อ๋อครับ
ทำพญานาคอะไรได้หมดพระพุทธรูปนั่งพระพุทธรูปนอนพระพุทธรูปยื
อ๋อเ
เกี่ยวกับใน
นแกะ
กี่ยวกับ
วัดเกี่ยวกับในวัด
หินปั้นคนได้
ปูนปั้นนี่แม่นบ่
เอองานปั้น
พวก งาน
เกี่ยวกับงานปั้นแม่นบ่ครับ
อะไร งานปั้นงาน
เออ
อื
หิน
สนใจติดต่อช่างหยังก็ว่ากันไปโฆษณาให้
ม
เกิดเจ้าเห็ดเป็น
ชื่อว่าช่างหยังครับนี่
ช่างยงแกะสลักครับ
ช่างยงเนาะ
ช่างยงแกะสลัก เฟซบุ๊ก กับช่างยงแกะสลักด้วยกันเนาะ
ครับ
เฟซบุ๊ก ช่างยงคือกันแม่นบ่ครับ
ครับช่างยงแกะสลัก
อ๋อ
โทรอะไรมาเข้าไปเลย
มาได้เลย
โอ้เจออาจารย์ดีแล้วตัวนี้ผม
เออ เปิดงานให้เป็นปฐมฤกษ์เลยได้นี่
อืม
ปีนี้
อำเภอเขาวงจังหวัด
ต่อไปก็งานเข้างานเข้า
อยู่
กาฬสินธุ์
งานเข้าก็รับไม่ทันเลยนี่
เขาวงบ่ครับ ตะกี้ ถิ่นผมแล้วเขาวง อืมยังสิออกมาพี่อีกอยู่บ่ครับหรือเป็นเป็น
อ่า
ที่ขีดขีดเป็นวงวาดไว้นี่
นี่นี่นี่ขอบนอกของเพิ่น
อันนี้จะสลักชื่อนี่สลักชื่อ
ขอบนอก
เอ่อรอยพระพุทธบาทผาจันทร์สร้างมันที่เท่านั้นที่ก็ว่ากันไปนะตาม
อ๋อครับ
รอบลงเป็นตัวหนังสือนี่
รอบตัวหนังสือนี่
อืมตัวหนังสือ
ยังจะได้แกะอีกอยู่
แกะอีกเป็นตัวหนังสือแกะเป็นตัวหนังสือ
อ่าแกะตัวหนังสือ
อืม
อ๋อครับ
แกะตัวหนังสือแกะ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 วัดเนาะ
เออวัด
วัด
อืม วัดถ้ำผาจันทร์
ชื่อวัด
พศ
เออเพราะวัดพศ
สร้างเมื่อพศเนาะ
เมื่อ
พุทธบาทเออ
อ๋อครับ
ประมาณนั้น อืมต่อไปก็จะสร้างมณฑปอะไรครอบไปก็ว่ากันไปถ้ามีทุนทรัพย์ เออ
ผู้ใดมีจิตศรัทธากะ
เออ
เนาะพระอาจารย์
ถ้าผมวันนี้ก็สบายบือเลยเก้า
ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาร่วมกัน
แปดเก้า
มาร่วมกันทำ เฮ็ดบุญให้ทาน อืม ถูพื้น เป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะครับ
ต้องงานเลย
อะไรครับ
คุณพ่อจะราคาถึงหมื่นนะ พ่อก็ทำตอนนี้แหละ อาจารย์ก็ทำนี้
อ๋อเบิดผมว่าไงนี่นะบ่มันสูง แม่นนะให้อืมผมยังสีดำเนาะ
อ๋อ เจียเป็นเป็น
ลง
ริ้ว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 นี่แล้วก็
ยังสีเขียว
เอาลูกหมูนะเจียออกอีก
เออครับยังสีดำ
ปาดออกอ๋อ
มีมีหยกสีเขียวด้วยนะเห็นไหมหยกสีเขียวไหม เออนี่นี่นี่
มีเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งได้อยู่นะนี่
โอ้นี่นี่นี่
เออ
อาจารย์ว่ามีหยกสีเขียว
ราคาเป็นล้านนะ ก็หมดเลย
สกัดมาสกัดมา
สกัดสกัดมาสกัด
สกัดมานะ
พอยังไปยก
ไม่รู้มันอยู่ก้อนไหนมันออกไปแล้ว
เออ
อืม จังหน่อยก็เห็นเนาะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยเปรตตื่นแล้วมันจะเลยนะเป็นอย่างน้อยเลยนะ
สีเขียว นี่ครับ
ก้อนเดียว
ตัวนี้หยกสีเขียว ต้องตรวจสอบ ต้องแก้ไปตรวจสอบอาจารย์ อันนี้ก็แม่นบอก
แต่ยังไม่ถึงว่ากับ ผมบอกว่า
อืม
ยังยังยังไม่ถึงตัวนี้
หินเขียวอ่ะนะ
อืม ตัวนี้เป็นหยกเนาะ
ครับ
หินเป็นหินทรายนะครับ
เออมันจะมีแบบอาจจะเป็น
เป็นลักษณะพิเศษ
เออใช่
ที่อาจารย์เพิ่น
อืม
คือเลือกไปแล้ว
อืม บริเวณนี้แหละ
อืมครับ
รอบ
มีสองมุม มุมนี้กับมุมนี้
อาจารย์ใช้งบประมาณเท่าไหร่พอจะบอกได้ปะ
ๆสามหมื่นสามหมื่น
นี่สามหมื่นป่ะครับ
อืมสามหมื่น ประมาณสามหมื่น
อ๋อ
งบไม่สูงเด้
โอ้ไม่สูง
มาช่วยพระอาจารย์อยู่
เออ
อ๋องานช่วยป่ะครับ
ทำบุญ เออมาทำบุญด้วยกัน
เออช่วย
มาทำบุญ
คือถ้าช่วยหมดก็เขาก็แย่เหมือนกันแหละเพราะต้องมีค่าทุนทรัพย์ค่า ค่าลงค่าแรงอะไรบ้าง
การเดินทางเดินทาง
ค่าที่อื่นก็เป็นแสนอืม
ครับ
ที่นี่ก็ลดไปเยอะเหมือนกัน
เยอะอยู่เด้ ถามเลยทางอื่น
<laughs> เอออะไรแล้ว
อันนี้มาทำตามสายเฉยๆดิ
เออใช่
อืมครับ
มาทำตามสาย
อาจารย์เพิ่นมักแบบนี้ผมเบิ่ง
อืม
ผมเบิ่งอันนิสัยลักษณะเพิ่น กับอาจารย์สิมักคือคือผมนะครับ
อืม
ผมมาเห็นวัดเทื่อแรกเลยตอนนั้นที่ลูกชายผมผมนำลูกชายผมมา ผมมาถ่ายผมเห็นเสา มีปูนปั้นทั้งหมดเลยนะ มีปูนปั้นมานี่ผมก็เลย เออแล้วขึ้นมาเบิ่งตรงนี้โอ้โป๊ะเลยครับ
อืม ต่อไปจะเป็นพญานาคนะนะเป็นเป็นเป็นลูกกงออก้อนหิน เป็นพญานาคลอย
ลอยอ้อมมาครับ
เออลอยก็เอาหัวแผ่พังพานอยู่นี่เลย
โอ้
เออ
นี่แหละครับ
หางอยู่นู่นแหละ ลงมานี่แล้วหัวทั้งก็แผ่เลย
เห็นบ่อาจารย์เพิ่น
ใครมีศรัทธาคนไหนรวยๆก็เอาเงินมาบริจาคหน่อย
ชื่อช่างหยังก็ชื่อช่างหยังก็ครับ
ช่างยงครับ
ช่างยงเนาะ
ครับช่างยงแก
เขาวง
ครับวันสุกปล่อยบางสิไปหารถ
โอ้ กุดกอย
บ่ค่อยได้โฆษณาดิ
อืม
มีแต่เจ้ามาโฆษณา
นี่ละ
เออเออนี่นี่
นี่ละนี่ละ
โมนี่นะ
ช่างยงเขาวง
คิดออก เอา
เฟซบุ๊กช่างยง
แล้วแล้วรอยพระพุทธบาท
แกะสลัก
แกะสลัก
ที่ออกปุ๊บต่อไปก็จะได้สร้างพญานาคอ้อมเลยพอเอาหาง
อ๋อ
แล้วเอาหัวเจ็ดหัวนะ ตอนนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนั่งอย่างนี้ก็แผ่พังพานคุมเลยบ่ต้องสร้าง
โอ
นั่น้ล้อมเลยพอ
ครับ
บ่ต้องสร้างบ่ต้องสร้างเงินหลังคาบ่
บ่ต้องสร้างราคาเนี่ยเอาหัวคนอ้อมเลยนะ
เอาหัวอ้อมไว้
อืม
นะ
นี่ก็เหมาะเพื่อน
อาจารย์นี่ค่อนข้างที่จะ
เหมาะจริงเลย
มีหัวทางศิลปะนะครับ
อืมคิดไปไปอยู่ไปอยู่ไปมันจะคิดออกออกเองนะมองเลย
ครับ
โอ้ยมันคือ
นะครับนี่ก็คือช่างยงนะครับนะพอดีอาจารย์เพิ่นส่งไลน์ไปผมไม่ได้ตอบผมอยู่ในภู
เออ
ครับ
เออ
ผมก็เลยต้องมีอย่างสักอย่างหนึงเลยดีแล้วผมก็เลย เห็นแต่ พี่ยงนี่แหละ งงๆเงยๆอยู่ผมก็บ่ได้เบิ่งคักผมเฝ้าถ่ายนะ
ผมก็
ผมกระยานผมอยู่กลางภูนะครับ
ครับ
เออ
มันบ่ปลอดภัยกันไหนอยู่ผู้เดียว
เอา
มีมีแต่ผมปลอดภัยผมมอง
นี่นะครับ
พอทำงานแล้วบ่เห็นหยังเลย
เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งมาติดตามผลงาน
ครับ
ฝีมือช่างยงนะครับนะ ว่าจะดีจะร้ายหรือจะเป็นตาจ้างบ่ครับต่อไป
บ่เป็นตาจ้างก็จังว่ากัน
แม่นบ่ครับแหม
จังมาดูผลงาน
ถึกใจละอาจารย์ถึงจ้างมานะครับ ผมอาจารย์เพิ่นเป็นคนคักอยู่ นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ
อยู่อยู่ก็ได้ออก YouTube เลย
เออเอายูทูบแล้วมื้อแรกนี่คนแชร์ก็ปุ๊บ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 อ่า
ขอติดตาม
มื้อแรก
ตามมากระเช่หรือเปล่า
กระเป๋าตึ้งเลย